หยุด ทุกคนอยู่ในความสงบ กรีดมันออกมา
ดัง
ยังไงวันนี้ก็ชอบปล้นเงินเข้าช่องฉันให้ได้ เฮ้ย ไอเสือ บุกเว้ย
บุกเว้ย ลุย แยกได้
มีเท่าไหร่ปล้นมาให้หมด
ใครพอใจดีให้ปล้นไหมครับ
แม่
ข้างบนอย่ามัวแต่กรีดแชร์มันออกไป
แถวนี้มีแต่คนล่ำซำ
แชร์งานนี้ออกไป
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเสือมานี่ดิ
รวม
คุณท็อป เจ้าของยันวอยุนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ตราเด็กสมบูรณ์เนี่ยลูกพี่ฮะ
ผมทานแต่เด็กรับรองสุดยอด
คุณรู้ไหมว่าที่บ้านผมมีผลิตภัณฑ์ของคุณเกือบหมดเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับผม
แพ็คที่คุณซื้อไว้กับช่องอ่ะเซ็นได้แล้ว
เซ็นไปแล้ว
อะไรนะ
เซ็นไปแล้ว
เซ็นไปแล้ว
เซ็นกับคุณโบไปแล้ว
โอเค งั้นต่อไปผมขออีกสักร้อยล้านให้เข้าช่องผมได้ไหม
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยไม่ได้ยินเลยได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าขอเสียงกรี๊ดหน่อยมาดิ อ้าวปืนไม่ดังด้วย
เอ้ย
ถ้าเกิดว่าคุณท็อปยังไม่มั่นใจว่าพวกผมทำอะไรได้บ้างอ่ะผมจะบอกให้ฟังนะ
ครับผม
พวกผมไม่เล่นละครได้
ไลฟ์สดขายของก็ได้
หยิบจับ product ก็ได้ครับ
คิวว่าง
เราจะเต้นอะไรกันดี
โอ้
เอางี้ดีกว่าตกลงว่าคุณจะซื้อหรือเปล่าคุณจะให้พวกผมไหมร้อยล้านแค่นั้นเอง
ครับผม ผมว่าร้อยล้านน้อยไป
โอ้โห
ไอ้เสือเอ้ย
ร้อยล้านน้อยไป
คุณทำผมอึ้งมากคุณท็อป
เพราะว่าด้วยความที่เราสนับสนุนช่องวันมาตลอดนะครับผมว่าร้อยล้านน้อยเกินไป
โอ
โอ้โหตบมือห้น่อยครับ
โอ้โห
ไอเสือรออะไรเรากราบเนี่ย
โอ้
หยุด
เดี๋ยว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 โอ้โหเฮ้ย
ทำอะไรกับลูกค้าผมน่ะ คุณกำลังข่มขู่ลูกค้าผมหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเสือบอยนี่หว่าเฮ้ย
เออ
ไม่ไหวคนนี้เราไม่ไหวเฮ้ยเสือถอยก่อนเร็ว
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป
ลานะครับลาก่อนนะครับ
โอ้ย
เออเออเขาไปนะแต่คุณนะมานี่มามามาคุณนะมามาเออคุณเสือตะวัน
ผมผมผมเหรอฮะ
เรียกพบ
เนี่ยมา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 
เรียกพบ
โอ้โหเสือใหญ่มาแล้ว
มามามา
เสือบอยเรียกผมขออภัยนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะแจมและชตะค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
คุณ
สวัสดีครับพี่อุ้ม
นี่วันนี้วันวันนี้วันสนั่นจอคุณสร้างปรากฏการณ์หลายอย่างนะคุณโดนเสือบอยเรียกพบนะ
เสือตะวัน
เสือตะวันนะ
จะมาแล้วจะมาแล้ว
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เออใจเย็นๆอยู่ในความสงบก่อน คือเสือบอยจะถือปืนแล้วก็สัมภาษณ์ผมไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออไม่เอาอย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ยเด้
ครับผม
คุณ แค่ลำพัง
ครับ
เป็นไงฮะเหมันตะวันรอน
แค่
ครับเหมันตะวันรอนครับเป็นละครเรื่องใหม่ของผมเองครับ
นี่
นี่นี่ต้องบอกให้ว่าเอาอกเอาใจนะเป็นยังไงจ๊ะ
นี่
มีทั้งอะไร
นี่นี่ถ้าถ้าอยากได้เสียงกรี๊ดนะ ต้องต้องยิงอีกทีหนึ่ง เห็นไหม
นี่นะเธอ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 อย่ากรีดนานเพราะเวลาเขาจะยิงอะฉันสงสารเขามากเขาต้องง้างเพื่อบอกคิวรู้ไหมแล้วมันสั่นไปหมด
ไม่เมื่อกี้มียิงแล้วแบบ
คือ ไม่มา
แววผมก็อ้าวหายไปแล้ว
ไม่จะบอกว่าปีนี้เสิร์ฟ
อ่ะ
ครับ
แน่นนะ
ใช่
เมื่อกี้ก็เลื่อนชนแสง
ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรเหมันตะวันรอน
เหมันตะวันรอนครับผม
ใช
โอ้ย
่ ได้ข่าวว่าเรื่องนี้แบบว่า
สุดกราวใจ
ครบรสมากๆครับเป็นไงบ้างครับ
ครบรถมากครับคือเรื่องนี้เนี่ยเรียกเรียกได้ว่าในชีวิตผมไม่เคยบู๊หนักขนาดนี้มาก่อนเลยพี่บอยพี่อุ้ม
ค่ะ
ครับ
ทุกคนนะผมบู๊หนักมากในในในเรื่องนี้แต่ว่าด้วยความ มีฉากบู๊แอคชั่นแล้วอ่ะมันจะมีความดราม่าความรักความน่ารักของตัวละครที่มันกลมกล่อมมากที่อยู่ในเรื่อง
ไอ้ ไอ้
คือ คือได้ข่าวว่าบู๊หนักมากแล้วก็รักหนักมากด้วย
ไอ้ ยังไงคะ ยังไง
เขาเรียกว่าเป็นเสือข้างรักฮะ
เอ
โอเค้
ยเพราะอะไรเพราะเจอกับใคร นางเอกวิววรรณรสค่ะ
ใช่ครับพี่วิววรรณรสนะครับเล่นร่วมกันแล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีกโอ้โหเยอะแยะมาก
โอ้โห นักแสดง ที่โอ้โหมาร่วมงานกับกับเรื่องนี้นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็การันตีความสนุกนะครับโดยพอดีคำ
เยอะมากครับเยอะมาก ครับ
ใช
ใช่ครับ
่
นี่นะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายรสชาติมากมีทั้งอย่างที่บอกนะมีทั้งรักมีทั้งดราม่ามีทั้งบู๊มีทั้งระเบิดภูเขาเผากระท่อม
อุ๊ยอยากดูอ่ะ บู
สุดๆเลยครับเรื่องนี้
นะครับ
นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันพร้อมๆกันดีกว่า
ครับผม
แล้วก็
แต่แต่
แล้วก็จะต้องบอกบอกว่านะครับ จากเรื่องนี้ที่เป็นเรียกว่า super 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 mass นะครับ ต่อจากเรื่องนี้เราก็จะนำเสนออีกสองเรื่องที่ super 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 mass อีกเหมือนกันที่ดาวพลูดูเพลินมากๆนะครับจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
เชิญค่ะ
เสือตะวันคือโจรวีรบุรุษ ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา คุณฉันสงสัยว่าผู้ชายคนนี้คือเสือตะวัน
ผู้ชายคนนี้อยู่ที่นี่เนี่ยก็เอ็งกับข้าเนี่ยแหละที่จะต้องตาย
ถ้ามึงพลาดยีลูกจันทร์ตายแต่ถ้ามึงทำสำเร็จกูจะยอมรับว่ามึงคือเสือตะวัน
ต่อจากนี้ไปเรียกฉันว่าเสือตะวัน
ลางสังหรณ์กูบอกว่ามันจะนำความเดือดร้อนมาให้เราด้วย
ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาท่านชายรวีการให้เจอ
นายเป็นใคร
เฮ้ยคุณ
นี่เลยตัวดี
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมจำได้อยู่ตอนเนี้ยมันมีแค่เรื่องเดียวคือผมเป็นสามีคุณไง
ต้องให้ย้ำอีกกี่ทีว่าเราสองคนไม่ใช่ผัวเมียกัน
งั้นก็มาเป็นตอนนี้เลยไหมล่ะ